เออคางคกอะใต้ตีนกูไงครับทำไมอะครับได้ทุกตัวนะครับนะตอนเมื่อบอกกูได้ทุกตัวนะครับนะคางคกก็อยู่ในใต้ตีนกูเหมือนกันนะครับนะเออไอสัตว์เปิดมาเลยนะไอ้นาหีตัวไหนก็ได้นะคางคกอะกูได้หมดนะครับนะ
ค่ะ
อืมครับผม
กูไม่สนใจแล้ว
คือคือนี่
ไม่ไม่มานั่งพูดเรื่องกันเอง
โอ้ ไม่พูดแล้วไอ้เหี้ย
นี่ นี่
เอาฟังฟังตัวแปดพูดมั่ง
คุณ คุณบอกว่าคุณบอกว่าคุณไปบอก user คนอื่นว่าเด็กมันด่าผมก่อนเด็กมันด่าผมก่อนใช่หรือเปล่าครับ
ไอ้คางคกอ่ะมันมันมันไม่มีมันไม่มีคนบอกหรอวะถ้าเล่นกับผู้หญิงมันไม่สว่างเกินหรอวะใช่ปะล่ะเออไปด่าผู้หญิงอ่ะมันไม่สว่างหรอ
เดี๋ยวขอต่อต่อ
เออใช่ปะ
ดังดิ
ไม่
ขนาดขนาดผมอยู่สายประเด็นนะเว้ยผมยังไม่เคยด่าผู้หญิงเลยเว้ยบอกตรงเออ
ด่ามันเคยไม่ด่าพวกผมเว้ยไอ้เหี้ย
เออ บ้าเปล่าไปด่าผู้หญิงอ่ะสว่างเปล่าวะไอ้เหี้ย
แต่แล้วดูไม่ดูตัวเอง
โยขับใหญ่ตะเป่าสมองไม่มีควาย
อย่าเรียกมันว่าสว่าง ไม่ใช่มันไม่ใช่สว่างมันเป็นพวกแค่เศษขยะที่เรา จะจะเหยียบเมื่อไหร่ก็ได้นะครับนะคางคกเนี่ยครับนะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคตั้มตั้มตั้มให้จิ้งจกพูดมั่งตั้มให้จิ้งจก
เด็ก
ดูดู
พูดมั่งเขานั่ง
เอาเอาง่ายๆไม่ต้องเปรียบเทียบผมไปเจอญาติพี่น้องเขากำลังนอนโดนมดแดงเจาะ
แหม มีการวันนั้นวันนั้นวันนั้นเรียกเรียกน้องไม่ด่าน้องน้องนั่งอยู่โต๊ะเจ็ดน้องจนแบบไม่กล้าพูดอะไรอ่ะเออได้ได้แต่แบบนั่งฟังปิดไมค์แล้วก็ยิ้มหัวเราะอยู่ในใจครับผม เออ ภาษาบ้านคุณบอกเด็กแบบนี้แหละครับใครเขาจะไปเปิดไมค์กล้าคุยกับคุณเข้าใจป่ะ
น้อง โอ้โหตอนไหนเนี่ย
เออ
เข้าบ้านเลย เอาลีโอคนหนึ่งครับสรุปไม่ได้กลับอีกนู่นเขาให้กลับวันจันทร์
ทำไมอะ
ให้อยู่ช่วย
นี่ ดิ้นแทนน้องดิ้นแทนน้องผมถามหน่อยครับ เออแล้วคางคกล่ะเคยดิ้นแทนน้องเปล่า ก็ดิ้นแทนน้องเหมือนกัน เออไม่ว่าใครๆเขาก็ต้องดิ้นแทนน้องหรือดิ้นดิ้นแทนที่ว่าใครมาอยู่ครอบครัวฮาชิมะผมก็ต้องดิ้นแทนฮาชิมะครับผมเพราะว่าฮาชิมะคือขับผมครับผม เข้าใจป่ะจบป่ะ <coughs> เออคุณไม่ต้องมาพิมพ์เยอะว่าดิ้นแทนน้องแทนน้องแค่ถ้าผู้หญิงคนนั้นมันเป็นน้องคุณคุณก็ต้องดิ้นแทนน้องคุณถูกป่ะ
เออก็ขอพูดหน่อยนะครับแล้วก็พอดีอยากฝากถึงตะปูอะเวลาจะด่าใครอะเออมึงด่าแล้วมึงจะเตะเขาดิแล้วมึงก็อย่าให้เมียมึงรับจบดิฮัลโหลไอ้เหี้ยเห็นมึงสวนมากูเนี่ยทีสวนกลับหน้าแตก
Hello?
แล้ว
เบียร์ให้เราแบบเข้าที่ก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวคางคกเจอกูเลยวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้จักไอ้สัตว์เข้าใจป่ะ คางคกไอ้เหี้ยอยู่ใต้ตีนกูไอ้เหี้ยเข้าใจป่ะไอ้เหี้ยเข้าใจป่ะขับกระจอกไอ้สัตว์
เออไอพี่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 ของห้องคือพี่นัทบอกว่าให้ไปคุยเออผมคุยกันหมดแล้ว คนบุคคลนะเว้ย
นี่ นี่ถ้าเขาคุยจบก็คุยจบตั้งแต่วันนั้นแล้วแต่เขาเขาเหมือนแบบเหมือนยังไงแบบเหมือนคุยไม่จบแล้วกลัวเสีย
แต่พี่ฟังเขาก่อนเขาพี่ไปเคลียร์เว้ยแบบห้องกลางมาเลยเอาเอาห้องผมก็ได้เนี่ยห้อง
ไม่
เคลียร์ก็มา
บุคคลไปก่อน
ไม่ไม่ไม่
เคลียร์ห้องนี้
ไม่เดี๋ยวถ้าคุณจะ
เคลียร์ก็มาเคลียร์ห้องนี้
นะแป๊บหนึ่งถ้าคุณจะเคลียร์ห้องกลางนะคุณสามารถไปเรียกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งตัวสอง
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 
คุณสามารถไปเรียกเขามาอยู่ห้องกลางก่อนก่อนป้าได้ปะล่ะเราจะสัญญาเลยถ้าเขามาอยู่ห้องกลางปุ๊บเราจะพาป้าเราไป
ตัวห้า
ไม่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 
ตัวห้าเดี๋ยวพี่บอกพูดก่อนคือตัวสองคือใคร